โอ้ยนี่มันกองทัพนะครับ Stradic เลย วันนี้นะครับร้าน The Fisher เติมสินค้าแล้วใครที่อยากได้รอกนะครับ Shimano Stradic นะครับโฉม FM นะครับวันนี้ The Fisher มีด้วยกันหลายเบอร์เลยตั้งแต่เบอร์พันนะครับจะมี พัน ธรรมดา แล้วก็ พัน HG นะครับแล้วก็ สองพันห้าร้อย นะครับนี่ สองพันห้าร้อย HG เบอร์ยอดฮิตนะครับสำหรับนักตกกระพง ตีกระพงก็ได้นะครับ ตกช่อนก็ได้ พวกสายวังนี่ก็ชอบนะครับ สองพันห้าร้อย HG แล้วก็มี สามพัน นะครับ สามพัน MHG นะครับ spool กลางนะครับ รอบ high gear ด้วย แล้วก็ ซี สามพัน ซี สามพัน นี่โดนใจนะครับ สายประวังเลย ตัวนี้นะครับ body สองพันห้าร้อย spool เบอร์ สามพัน นะครับสำหรับจุสายได้เยอะโดนใจสายวังสาย cast นะครับ ต้อง ซี สามพัน แล้วก็ตัวนี้เลย jigging ก็ได้นะครับ เบอร์ สี่พัน หรือจะเป็นสวายแข่งก็ได้ เหมาะเลยทีเดียวนะครับ เจ้าตัวโฉม FM ตัวนี้น่าเล่นนะครับ เทคโนโลยีเยอะมีตัวนี้ด้วย ตัวตัวนี้สังเกตดีๆ มันจะมีตัวล็อกสาย พี อี นะครับ ให้ไปกับโรเตอร์แบบนี้เลย ตัว Fin Shark เขานะครับ น่าเล่นจริงๆ ตัวนี้หมุนลื่น ราคาเริ่มต้นนะครับ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ใครสนใจนะครับ Shimano Stradic นะครับโฉม FM รีบมาจัดได้เลย ตอนนี้ที่ร้าน The Fisher มีอยู่เบอร์ประมาณนี้นะครับ มีส่วนลดหน้าร้าน ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วย มีประกันด้วยจาก Eastern Service อีก หนึ่ง ปีเต็ม จัดได้เลยนะครับ ที่ร้าน The Fisher ครับ ขอบคุณครับ